ดูนะครับ ดูนะครับ เกิดการต่อสู้ร่างสอง เมื่อกี้ไม่ได้มาถ่ายนี่นะ มีคนถ่ายให้ไอ้พวกสองตัวนั้นที่ถามให้ ขอถ่ายกล้อง สวัสดีครับฟูแดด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  จะให้ดูได้เลยนะทุกคน แล้วดูบรรยากาศรอบ
นอน แบตเหลือ 2% แบตเหลือ 2%
ทุกคน เราห้อยแบบนี้เลยนะทุกคน เรามีสาย ก็จะไปให้มันโยกเยก
ไอ้นนท์มันตันแล้วเว้ย เนี่ยหายไปแล้ว นะกูกดถ่ายใหม่เลยนะ
ตันหมดแล้วไง
เปล่า จะกดถ่ายใหม่แล้ว เมื่อกี้มันหลุดไป หนึ่ง สอง สาม เริ่มแล้วนะ
สวัสดีครับ
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ต่ำ แบตเตอรี่ต่ำแล้ว มันถ่ายไม่ได้แล้ว
ฮะ ไหนไปดูในวิดีโออันที่ถ่ายเมื่อกี้ดิ อุ้ยนอน น้ำมันจะใส่กู ไม่ได้เล่นน้ำ อุ้ย ไปดู
ดู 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 นี่ไอคนที่หนึ่ง คนที่สอง
เขาเปิดก่อน
คนที่สามนะ นี่
เขาเปิดก่อนเหรอ
ดูบรรยากาศร่มรื่น มีคนนอนด้วยนะ ฉันก็อยากมีแฟน
เห็นตูดด้วย
แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนนะทุกคน นู้นมีคนล้อเรา เดี๋ยวจะกระโดดลงไปถีบเลย แต่ว่ายังไม่เล่นน้ำนะ ขอถ่ายกันนะ
ใจก็มีอาการขี้หมา
ใจ มันละมีโอกาสอยากจะนานใจมันละกัน ทุกคนดูมันสิเล่นพิเรนทร์มากเลย แค่นี้ก่อนนะ